สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้จัดหม้อข้าวมานะครับในรุ่นของ Sharp KSH-D สิบห้า นะครับ นี้ได้ช่วง flash sale นะครับจากราคาหกร้อยกว่าบาทก็เหลือประมาณห้าร้อยกว่าบาท นะครับตัวนี้รับประกันสามปีนะครับขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับนี่ กำลังไฟนะครับขณะหุงก็อยู่ที่ประมาณห้าร้อยสามสิบวัตต์ <coughs> นะครับตัวนี้มีทั้งหมดสีทั้งหมดสีเขียวเทา น้ำเงินแดงนะครับแต่ว่าตัวนี้สั่งมาเป็นสีเขียว นะครับ ถือว่าโอเค นะครับตัวสายก็มีมอกกำหนดนะครับ มาตรฐานด้วยนะครับอันนี้ เนี่ยตัวนี้เราประกันสามปีแผ่นทำความร้อน นะครับก็สามารถส่งเคลมศูนย์ทั่วประเทศได้เลยนะครับสำหรับ Sharp หม้อข้าวแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นระบบ อุ่นข้าวอัตโนมัตินะครับสำหรับตัว Sharp KSH-D สิบห้า ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับสนใจยังไงก็คลิกเข้าไปดูใต้ลิงก์เลย อันนี้เพิ่งจัดมานะครับเพราะว่าตัวเดิมใช้ของ Sharp เหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นระบบหุง อัตโนมัติอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าหุงช้าเลยจัดแบบดั้งเดิม นะครับ ที่ หุงไม่เกินสิบห้านาทีก็ได้กินกันแล้วอ่ะโอเคนะครับถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับ